สวัสดีท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก รูปแบบ virtual ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของโรงเรียนวัดนาทะเล เนื้อหาที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสอง part คือส่วนของการศึกษาปฐมวัย แบ่งออกเป็นสามมาตรฐาน ส่วนที่สองการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งออกเป็นสามมาตรฐานเช่นกัน มาตรฐานที่หนึ่งผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนมีการจัดแผนประสบการณ์เรียนรู้ในด้านการเคลื่อนไหว สามารถที่จะปฏิบัติกิจกรรมโดยการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เพื่อดูพัฒนาการเติบโตทางด้านร่างกายของเด็ก บันทึกสุขภาพเด็ก และรายงานประจำตัวเพื่อให้เห็นพัฒนาการของเด็ก ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ การจัดทำแผนประสบการณ์เรียนรู้ทางด้านสติปัญญา การเรียนรู้ และการมีความคิดสร้างสรรค์ โดยเน้นกิจกรรมให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเอง และจัดเก็บในแฟ้มสะสมผลงาน รวมถึงผู้สอนจะบันทึกในสมุดบันทึกพัฒนาการเด็ก ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เน้นแผนจัดประสบการณ์เรียนรู้ในด้านภาษาให้นักเรียนได้สื่อสารกับเพื่อนหรือบุคคลอื่น ได้กล้าแสดงออก ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กได้ใช้ความอดทน ฝึกความรับผิดชอบ การมีน้ำใจตามวัยของเด็ก และบันทึกข้อมูลในสมุดบันทึกพัฒนาการเด็ก ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม จัดประสบการณ์เรียนรู้ มุ่งเน้นให้เด็กทำงานร่วมกัน ร่วมกันทำงานเป็นกลุ่ม รวมทั้งการมีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เด็กอยู่ในสังคมได้ดีในอนาคต โดยเริ่มจากการมีคุณธรรมในชั้นเรียน เช่น การช่วยกันทำความสะอาดในห้องเรียน มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา การกำหนดค่าเป้าหมายของโรงเรียนวัดนาทะเล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับปฐมวัย โดยรวมจะอยู่ที่ระดับคุณภาพดีเลิศถึงยอดเยี่ยมใน สาม มาตรฐาน ในส่วนของแผนพัฒนาการจัดการศึกษา จะจัดทำสรุปในระยะเวลาปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การนำเสนอซาและแผนปฏิบัติการจะจัดทำขึ้นตามปีการศึกษานั้นๆ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา จะนำเสนอตามตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง ดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาจัดทำเป็นรายปีการศึกษา โดยยึดตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การมอบหมายงานของผู้บริหารจะมีคำสั่งมอบหมายงานให้แก่ครูผู้สอน ผู้บริหารจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน มีการบันทึกการประชุมกรรมการสถานศึกษา บันทึกการประชุมของครูทุกครั้ง ทางโรงเรียนจะทำประชาสัมพันธ์ในช่องทางออนไลน์ โดยช่องทางหลักคือ เพจใน Facebook โดยชื่อว่า โรงเรียนวัดนาทะเล สปปอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดนาทะเลมีโครงการพัฒนาครูและบุคลากร เพื่อให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองในวิชาชีพของตน รวมทั้งการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานของครูและผลงานของเด็ก เพื่อให้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครูและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งเห็นได้จากบันทึกการประชุมครู รวมทั้งการนิเทศติดตามในแต่ละภาคเรียน และแฟ้มสะสมผลงานของครู ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์เรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย ในห้องเรียนปฐมวัยมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย มีตารางกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันที่เด็กต้องทำ ทำให้เด็กเรียนรู้อย่างพอเพียงและมีความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย ทางโรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ อาคารสถานที่ เพื่อซ่อมบำรุงในส่วนที่ขาดหรือชำรุด และมีการบันทึกการซ่อมบำรุงในระบบ โอ บี เอ ซี Access ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการสวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนวัดนาทะเล มีโครงการห้องเรียนสวยบรรยากาศสดใส เพื่อปรับภูมิทัศน์โรงเรียนให้น่าอยู่และปลอดภัย รวมถึงมีห้องพยาบาลในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดูแลอาคารสถานที่ มีหนังสือขอความอนุเคราะห์ของหน่วยงานมาให้ความรู้ในด้านความปลอดภัยของเด็ก ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ จัดทำสมุดรายงานประจำตัวเด็ก บันทึกการประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมหรือต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนวัดนาทะเลมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจากหน่วยงานภายนอกทุกๆกิจกรรม เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายที่ดี มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ จัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ดำเนินการตามแผน มีการ พี แอล ซี ของครู ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย มีการทำแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และดำเนินการตามโครงการที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการจัดเก็บสารสนเทศการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง ตามเอกสารดังกล่าวข้างต้น มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การทดสอบ เอ็น ที ระดับชาติ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน การจัดเก็บสมรรถนะผู้เรียนจะจัดเก็บในระบบ สคูลมิส และมีโครงการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนดำเนินกิจกรรมตามโครงการคุณธรรม อาทิ การสวดมนต์ไหว้พระ เข้าค่ายธรรมะ บำเพ็ญประโยชน์ อีกทั้งนักเรียนได้มีการสอบธรรมศึกษาในทุกปีการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันทักษะต่างๆ ด้วยตนเองตามความสามารถของนักเรียน ซึ่งแสดงออกให้เห็นว่าผู้เรียนได้นำประสบการณ์ที่ตนได้มา ที่เกิดจากการฝึกฝน และได้เกิดความรู้ใหม่ขึ้น มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดนาทะเล มีการจัดการประชุมกรรมการสถานศึกษา เพื่อร่วมกันวางแผน กำหนดนโยบาย เพื่อเห็นชอบด้วยกัน โดยให้การบริหารจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ซึ่งมีเนื้อหาสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ซึ่งมีเนื้อหาสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรมีการจัดส่งรายงานการประเมินตนเองทุกๆ ปีการศึกษา รวมถึงมีแผนการดำเนินงาน พัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร โรงเรียนวัดนาทะเล มีการนิเทศประเมินครูภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการจัดทำทะเบียนสื่อ แผนการจัดการเรียนรู้ ทะเบียนครุภัณฑ์ของสื่อ ผลงานสื่อที่ครูสร้างขึ้น ทั้งในรูปแบบออนไลน์และสื่อทำมือ ซึ่งสื่อเหล่านี้ล้วนเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนในการเรียนรู้ทั้งสิ้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนวัดนาทะเลมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและนอกห้องเรียน รวมทั้งมีโครงการห้องเรียนสวยบรรยากาศสดใส เพื่อปรับสภาพแวดล้อมในโรงเรียน และมีการปรับปรุงอาคารสถานที่ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากเขตพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัยภัยพิบัติ มีหน่วยงานภายนอกมาให้ความรู้นักเรียนในด้านแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัยอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งโรงเรียนยังมีแผนเผชิญเหตุ เพื่อเป็นแนวทางป้องกันอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบกระบวนการช่วยเหลือนักเรียน คณะครูมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้งต่อปีการศึกษา มีการรายงานระบบช่วยเหลือนักเรียน เพื่อจัดสรรทรัพยากรหรือสนับสนุนในสิ่งที่นักเรียนขาดแคลน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุน การจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ทางโรงเรียน มีการจัดทำรายงานความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้มีส่วนร่วมในการประเมินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้สอนจะทำแผนการสอนที่เน้นครบทุกองค์ประกอบของการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อีกทั้งยังมีคุณธรรมและจริยธรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูประเมินผลผู้เรียนและบันทึกในปปห้า ปปหก และในระบบ สคูลมิส เพื่อเป็นการจัดเก็บอย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่องในข้อมูล ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ